สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปประจนไฟ
ดู ไปดูมีลูกอ่างด้วยค่ะ
ไปกันเลย มันอึ้งอ่างไปเลย
ไป อ่ะเปิด
อึ้งอ่างอึ้งอ่าง
อ่ะ เปิดไฟเลยค่ะ
ไปไฟจะว่าเพื่อเพื่อพาทางแม่
อ่ะ เราจะไปตามไปดูนะคะ ช่วงนี้ฝนตกอึ่งอ่างร้องนะคะ
อุ้ยดูสินะเหมือนเหมือนไปอะไรเลยเหรอแม่ ที่ที่แม่ยังอยู่เอาไว้
น้ำหรอ
ระวังรถแอบๆค่ะ นี่แม่มิ้นเดินไปดูตรงนี้ก่อน
ดู ไม่จะถึง ไม่เข้าว่าเนี่ยก็ไม่เข้าว่า
หา
เนี่ยตัวเล็กด้วยใช่ เนี่ย
เจออะไร
เนี่ยอยู่อยู่ข้างนอก
เออเจอแมวเหมียวกำลังกินอาหาร
มันคืออาหารของตัวเอง อืม
ได้ยินเสียงมันไหม
ยังไม่ออกเหนียว ออกอยู่
ได้ยินเสียงมันไหม
เฮ้ยยังเงินอยู่ทางนู้น
นี่นี่เดินไปดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็ชอบมี
มันอึ้งอ่างอึ้งอ่าง
มันร้องยังไง
อึ้งอ่างอึ้งอ่างอึ้ง
อืม แล้ว
อึ้ง แต่มันอึ้งอึ้ง
อยู่ตรงนั้น
อึ้ง
ไหนตรงไหน
อืม ไม่มีอีก ตรงนี้มันไม่มีนะ
เจอไหม
ตรงนี้ก็ไม่มี
ไม่เจอ
เจอไหม ไม่เจอเลยปะ มันได้ยินแต่เสียง
อย่าง อะไรหมา
มีไหม
ไม่ เห็น
แอบแอบรถหน่อย เจอไหม
หมาใต้
เจอไหมนั่น
ไหนอะ
อะไรน่ะ มันคืออะไร
ไปดูไหม
โอ้ยไม่ไปดูน่ากลัว มา ตัวอะไรน่ะ ฮะ
โอ้ยมันมันมัน มันคือจับหมามันบอมันมันบอแต่ตื่นมันหน่อย
มันคืออะไรอะ ไหนเอามา อะไรน่ะ
อืม อืม
ปะมาเร็ว
เอ้ยผี
โอ้ยอย่าวิ่งแบบนั้น
รู้ว่า
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยววิ่งอ่ะเดิน
มันเป็นงู
ฮะ
งู
งูที่ไหน
งูงูตรงนั้น
ไปดูไปดูดู
ดำดำ
มีไหม
กวางงูด้วย
เด็กๆมาตามล่าเสียงอึ่งอ่างนะคะอึ่งอ่างอึ่งอ่าง
เอาอยู่ไหน ไม่ค่อยอยู่แถววันหรอ หรือว่าวิ่งปีใหม่เมื่อวานนะ ที่ ที่ไปตามเสียงกดอึ้งอ่าง อยู่อยู่แถวอยู่แถวไปซื้อของอ่ะมี ผู้หญิง อยู่ของ ที่เราไปซื้อของมันมีอึ่งอ่างอึ่งอ่าง อึ่งอ่างมีไหม ไม่ใช่เนี่ย
ระวังรถระวังรถมิ้น
เฮ้ย ได้มีมาจากตรง
ไหนไปดู
ตรงต้นตรงนั้นอ่ะ
หมากับแก้จะกัดนี่
ฮะ
หมากับแก้มันจะกัด
ไม่กายมันดู
มีไหม
ไม่เอาค่ะ
โอ้ยมามามา มารถมาแล้วน่ะ
หลบรถ
อ่ะ
แม่
อ่ะมาพูดหน่อยไปเจออะไรบ้างเมื่อกี้น่ะ
เมื่อกี้นะ
นี่
เจอ
พี่ใหม่ถอยออกมาหน่อยจ้ะ
คน คน หรือหมาหมาหมามันนอนอยู่ตรงนั้น
อุ้ย
มันตายแล้ว
เหรอ เลือดออกไหม
ไม่ตัวดำ
ตัวดำปื๊ดปื้ดเลยเหรอ โอ้โห โอเค สำหรับคลิปนี้
โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย